สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมน๊อตวรฤทธิ์และ
สวัสดีค่ะ หนูจ๋าค่ะ
ครับกับรายการคลิกไปเที่ยวไปนะครับผมวันนี้เรายังอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทยอยู่
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากที่ผ่านมาสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เราก็ได้ไปเที่ยวรอบๆอ่างขางแล้วเนอะ
อืม ยังไม่หมดค่ะ
ยังไม่หมด
ยังไม่รอบเลยค่ะ
นี่ ยังไม่รอบเลยนี่ก็เลยขึ้นมาอีกแค่ครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งด้วยมั้งเนอะแค่เป็นบางส่วนเท่านั้นเองนี่เราก็
แค่ครึ่งหนึ่ง ใช่ค่ะ
ขึ้นมาให้สูงกว่าเดิมอีกละวันนี้พี่จะพาหนูจ๋าไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวเขาที่อยู่บริเวณตะเข็บชายแดนตรงนี้จริง
เอ้า นี่ก็ไปได้แล้วนี่อันนี้ปะ
ๆพี่เห็นแต่งเตรียมมาหลายวันแล้วเนี่ยวันนี้ได้ใช้แล้วล่ะเต็มที่ตะกี้ผ่านผ่านไปผ่านมาก็โทนสีใกล้ๆกันนะใกล้เคียงชาวเขามามุงดูใหญ่เลยตัวอะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่ค่ะเผ่าไหนวะ
เผ่าไหนวะมาผิดถิ่นหรือเปล่าอ้าวนอกจากจะพาไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านตะเข็บชายแดนแล้วเนี่ยนะ
หลงเผ่า ค่ะ ใช่
ยังจะพาหนูจ๋าเนี่ย ไป สัมผัสถึงไร่สตรอเบอรี่จริงๆอ่าชอบทานไหม เดี๋ยวจะพาไปเก็บกินสดๆจากต้นเลย
แต่ถ้าไปแล้วเจอแต่ใบนะพี่น๊อต
<laughs> ทำไมหนูจ๋าจะกินพี่ชายเหรอจ๊ะ ไปไปดีกว่า
ไปแล้ว
อูอีบันอีไม้เจ้าได้กรึบกันเดา อูอีบันอีไม้เจ้าได้กรึบกันเดา มันยอพีรักษาเดวาลารอกาง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับแหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอถามนะครับมันเป็นการแสดงนี่เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เหรอคะ
ครับ
จะเป็นการแสดงของชนเผ่าดาราอ้างค่ะอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็น
ดาราอ้าง
นางร้อยเงินนะคะเมื่อ
ความหมายของเพลงของนางร้อยเงินอ๋อ
ค่ะ เอ่อยังยังเขาจะถือว่าเมื่อก่อนนี่เอ่อ จะคล้ายๆกับพระสุทนมโนราเป็นนางฟ้าลงมาเล่นน้ำอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วก็นายพรานนี่เอา หวายใช่ไหมคะอันนี้เขาจะเรียกหวาย
มาร้อย
อ๋อ
เอาหวายนี่ไปคล้องแล้วก็หลังจากนั้นนี่ผู้หญิงนี่จะบินไม่ได้อย่างเงี้ย
มาคล้อง
เออ
เราก็เลยต้องอยู่กับผู้ชาย
อ๋อนี่ก็คือมโนราทั้งหมด
<laughs> จนมี ลูกไง ค่ะ
นี่เป็นนายพราน จับทีโอ้โห
<laughs> โอ้
เจ็ดนางฟ้าเจ็ดตนเลย
หลายต่อ
นางฟ้าเจ็ด
โอ้โห
แล้วอย่างนี้
องค์ค่ะ
มักมากนะเราเนี่ย
การแสดงอย่างนี้นี่
แต่จริงๆนี่เมื่อก่อนมันจะมีอยู่เจ็ดองค์เนี้ย
เจ็ดองค์อ๋อก็พอดีเลยเจ็ดองค์มาเล่นน้ำแล้วนี่เสื้อผ้านี่เป็นเสื้อผ้าประจำ
เขาลงมาเล่นน้ำค่ะ ค่ะเป็นชุดประจำเผ่าเนี้ย
คือคือคือใส่
ปกติใส่อย่างนี้แล้ว
ปกติใส่อยู่แล้ว
ใส่อย่างนี้ค่ะใส่
ปกติแต่งอย่างนี้ทุกวันแต่งตัวแบบนี้เลย
ค่ะ แต่พวกนี้จะไม่ใส่ค่ะ เป็นพวกกำไลนี่ไม่ใส่
อ๋อเครื่องประดับจะไม่ใส่
จะแต่งตัวสวยไปไหนเนี่ยอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านจะแต่งตัวสวยไปไหน
อยู่บ้านก็แต่งแบบนี้ค่ะ
ชุดในเผ่าเขา
สวยนะ
ค่ะ
ก็เขาจะสวยเขาก็จะใส่อย่างนี้ไงพี่น๊อตเครื่องประดับเนี้ยค่ะ
เออ ทำนี่นี่คือทำเองหมดเลยป่ะครับเย็บเอง
ทำเองหมดค่ะ
ฮะจริงเหรอคะ
อืม
ค่ะ
มันเกะกะ
อุ้ยหนักนะ
ถ้าอยากใส่ก็มีนะคะ
คือถ้าไปถ้าไปทำงานก็จะไม่ใส่พวกเครื่องประดับสร้อยคอ
ขอลองใส่ได้ไหม
ได้ค่ะ
กำไลไม่ใส่เนาะใส่ชุดธรรมดาก็คือธรรมดาก็จะมีเสื้อเสื้อตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ผ้าสิ้น
ดูกลมกลืนนะ
เดี๋ยวนะเข็มขัดนี่คือทุกวันต้องใส่
ค่ะต้องใส่
เป็นการบ่งบอกว่าฉันยังไม่ถึงห้าสิบนะอย่างนี้เหรอฉันยังเป็นสาวอยู่นะอย่างนี้เหรอ
ค่ะ แต่ถ้าห้าห้าสิบขึ้นไปนี่เขาจะใส่แบบเป็นสีแดงอะค่ะเป็นหวายสี
อ๋
อ๋อ
แดงกับสีดำเงี้ย
อ
แต่ถ้า
อ๋อ
ห้าสิบลงไปเนี่ยเขาจะใส่แบบเข็มขัดใหญ่กับหวายตัวเนี้ยค่ะใส่คู่กัน
ห้าสิบลงไปก็คือ
อ๋อ
ไม่ถึงห้าสิบ
ค่ะยังไม่ถึงห้าสิบ
แล้วเด็กๆต้องใส่ไหมคะ
ใส่ค่ะ
เด็กๆก็ใส่เหรอ
ใส่ค่ะ
เออผู้ชายใส่มา
ผู้ชายก็มีค่ะผู้ชายจะเป็น
เกงเล
สลงแบบเนี้ย
เป็นสโลง
ค่ะ
ผ้าพวกนี้เราเราทอเองนะ
ทอเองค่ะ
ทุกอย่างทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
เป็นของที่หาได้ในท้องถิ่นเลย
ค่ะ
โอ้โหเนาะ เจ๋งเนาะอ่ะเดี๋ยวไม่รบกวนละลำต่อดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวหนูจ๋าจะร่วมรำกับพี่ๆเขา
ขอบคุณค่ะเขา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้หนูละนี้
หนูจ๋าร่วมรำบ้าไม่เอาครับ
อ่ะไม่ใช่เหรอ
พี่จ๋าครับการแสดงที่เพิ่งจบไปเนี่ยเป็นชาวเขาเผ่าอะไรครับ
ค่ะเอ่อเขาเป็นชาวเขาเผ่าดาระอ้าง
ดาราอ้างชื่อนี้
ดาราอ้าง
อ่า
หนูไม่เคยได้ยินเลยนะ
อ่าเป็นเป็นกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เราได้ดูการแสดงเข้าไปเป็นกลุ่มที่
ครับ
ค่ะ
อพยพมาจากฝั่งพม่า
อื
อ๋อคือไม่ใช่คนไทย
ม
ค่ะจะไม่ใช่คนไทยดั้งเดิมที่นี่
เอาอย่างชาวดาราอ้างเนี่ยซึ่งเขาไม่ใช่คนไทยเขาเป็นคนพม่าเขาเข้ามาอยู่ในประเทศเราได้ยังไงเขาต้องขออนุญาตใครหรือเปล่า
นั่นนี่ค่ะ
ค่ะก็คือมีเรื่องเล่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
ครับผม
ก่อนที่กลุ่มของดาราอ้างจะเข้ามาอยู่ในฝั่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็อพยพมาจากฝั่งพม่าแล้วก็มาอยู่บริเวณตะเข็บชายแดนระหว่างไทยพม่ายังไม่ได้เข้ามาฝั่งเรา
อย่างเชิงอย่างเชิง
อ่าทีนี้เขาตอนนั้นเนี่ยโครงการหลวงตั้งแล้วนะคะแล้วก็เขาก็รู้ว่า
อย่างเชิงไว้ก่อน ครับ
มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยจะเสด็จที่โครงการหลวง
อืม อืม
ก็มีคนที่อยู่บนนี้คนจีนคนอะไรแนะนำว่าเออเนี่ยถ้าอยากจะอยู่ฝั่งไทยก็ลองมาเข้าเฝ้าในหลวงสิ
โอ
อ่าเขาก็เลยตัดสินใจมาเข้าเฝ้ามารอเข้าเฝ้าในหลวงแล้วก็มาเจอพระองค์นะคะทีนี้พระองค์ก็ตรัสถามว่าเป็นยังไงเป็นชนเผ่าอะไรอยู่อยู่ที่นู่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
้ ครับ
แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าเขาลำบากนะคะอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยแล้วเขาก็อยากจะมาอยู่ฝั่งไทย
อืม
ในหลวงก็เลยอนุญาตให้เขาย้ายเข้ามาจากฝั่งพม่ามาอยู่ตรงชายฝั่งของบ้านเรา
ใจดีจังเลยอ่ะ
อืม
น้ำพระทัยท่าน
ค่ะ
ใช่
แล้ววันนี้พอเขาข้ามแดนมาอยู่ประเทศเราแล้วเนี่ยอาชีพหลักๆของเขาเขาทำอะไรคะ
ก็ในช่วงเริ่มต้นที่เขาเข้ามาจริงๆเนี่ยเมื่อเขาอยู่ฝั่งพม่าเดิมเขาก็ปลูกฝิ่นบ้างปลูกเผือกปลูกข้าวข้าวไร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อื ม
ตอนนั้นอยู่ฝั่งพม่าอืม
ใช่ค่ะทีนี้พอข้ามเข้ามาปุ๊บเนี่ยพอมาอยู่ในฝั่งของเราทางโครงการหลวงเองก็ออกมาให้การสนับสนุนในเรื่องของการปลูกผักผลไม้ดอกไม้เมืองหนาวชนิดต่างๆซึ่งจะสร้างรายได้แล้วก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนให้กับเขาตอนนี้เขาก็ทำการเกษตรกับเราอย่างกลุ่มดาราอ้างเนี่ยเขาก็จะทำเรื่องของผักอินทรีย์
อืม โอ้โห
นะคะแล้วก็
อืม
อืม
มีปลูกชาปลูกอะไรด้วยอย่างเงี้ยแต่หลักๆก็คือจะเน้นเป็นกลุ่มของผัก
แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติมีชาวเขาอื่นเข้ามาอยู่เนี่ยยังจะเข้ามาได้ไหมคะ
คือในบริเวณนี้จริงๆเนี่ยตอนนี้เราก็เขาเรียกว่ามีการจำกัดจำนวนการ อพยพเข้ามาคือถ้าถามว่ายังมีกลุ่มดาราอ้างที่อยู่ฝั่งพม่าไหมก็มี
อ๋อจำกัดแล้ว ก็แสดงว่าถ้ามีกลุ่มใหม่ที่จะอยากเข้ามาก็ยากขึ้นแหละ
ใช่ค่ะยากขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของการตรวจการการผ่านด่านอะไรต่างๆก็จะข้ามมาลำบากก็คือจะเป็นกลุ่ม
เดี๋ยวนี้ไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วเราก็ต้อง
กลุ่มเดิมที่อยู่
เอ่อจำกัดจำนวนคนด้วย
ค่ะใช่
ในของเราเราคือจะมาแล้วเราเองก็ต้องไม่ลำบากแล้วเขาเองถ้าจะมาก็ต้องไม่ลำบากด้วยถ้ามากันมากๆก็จะลำบากเนอะก็ถือว่า
อืม
ได้ฟังเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นที่นี่นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปไปพม่ากันดีกว่า
บ๊ายบายค่ะหนูอยู่นี่แล้วกันค่ะ
<laughs>